มณฑลทหารบกที่ 24 นะครับพลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 นำหน่วยทหารบกในพื้นที่ภาพไปไหมครับไปเลยครับนำหน่วยทหารบกในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โดยมีการนำยุทโธปกรณ์แบบต่างๆ ทั้งรถสายพานลำเลียงพล เครื่องยิงลูกระเบิด และยุทโธปกรณ์ทางทหาร มาแสดงให้เด็กๆได้รับชมกัน รวมถึงกิจกรรมบนเวทีที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆ และผู้ปกครองเป็นอย่างมากไปดูบรรยากาศกันครับ
สร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง
เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่ามีโอกาสนั้น บ่ฮู้อ้ายนั้นเป็นจังใด ติดรออยู่พอแก้ได้ ก็เลิกกันแน่พอผู้สาวขา แต่ว่าที่ใจบ่ต้องสบกัน